เราต้องได้เอา feel แบบ สวัสดีค่ะ สวัสดีไทย
เดี๋ยวก็รู้
เรามาดูบรรยากาศด้านหลังว่าเราอยู่ที่ไหนกันบ้างนะ ตอนนี้เราอยู่ที่
บางแสน
เราอยู่ที่บางแสนกันนะคะวันนี้
บางแสนแสนสุข
เดี๋ยวดื่มเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปลุยด้านหลัง
สามมุก
ซึ่งข้างหลังก็จะเป็นทะเลใช่ไหมอ่า นั่นแหละ
แสนแสนสุข สามมุกลือนาม ข้าวหลามหนองมน ประชาชนสามัคคี ประเพณีวันไหลเปล่าอ่านตรงนั้นไง
<laughs> โอ้โหไอเราก็คิดว่าแบบ
เขา
โอ้
คำขวัญของเขาได้เปล่าอ่าน
เออไอเราก็นึกว่าท่องคำขวัญของเขาได้ที่ไหนได้
อ่าน
อ่านด้านหลัง เออ
ตอนนี้เรานั่งอยู่ข้างหน้าบางแสนรีสอร์ท
ใช่ ก็
ข้างๆก็จะมีแมคโดนัลล์เรามาบางแสนนี่คือมากินหมูปิ้งนะ ไม่ได้กินข้าวหลามหนองมน กินหมูปิ้งคนละไม้แล้วเราก็จะกลับกัน มาเอาบรรยากาศร้อนๆหน่อย feel แบบดีใจอะไรนะเปิดประเทศเหรอ
ดีใจที่เปิดประเทศแล้วก็เลยมาฉลองนิดนึง
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เรามากินข้าวเหนียวหมูปิ้งกันที่นี่อยากรู้ว่ารสชาติข้าวเหนียวหมูปิ้งที่บางแสนกับข้าวเหนียวหมูปิ้งที่กรุงเทพมันจะเหมือนกันไหม
คือข้าวหลามหนองมนนี่ไม่กินเลย